ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing บทความภาษาไทย ขีปนาวุธบอลลิสติก Iskander-M Iskander-M ของรัสเซียและบทบาทสำคัญในการโจมตีครั้งล่าสุด ขีดขีดขีด บทนำ ในโลกของสงครามยุคใหม่เทคโนโลยีด้านขีปนาวุธได้กลายเป็นปัจจัยที่กำหนดสมดุลอำนาจและทิศทางของความขัดแย้งทางทหารอย่างชัดเจน หนึ่งในอาวุธที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา คือขีปนาวุธบอลลิสติกแบบเคลื่อนที่ทางยุทธวิธี Iskander-M เก้า เค เจ็ดสองศูนย์ Iskander-M หรือที่องค์การนาโตตั้งชื่อรหัสว่า เอส เอส ยี่สิบหก Stone Iskander-M เป็นอาวุธที่กองทัพรัสเซียภาคภูมิใจมากที่สุดระบบหนึ่ง เพราะไม่เพียงแต่มีความแม่นยำสูงและพิสัยไกลในระดับที่สามารถคุกคามเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ แต่ยังมีความคล่องตัวสูงด้วยการติดตั้งบนรถยิง เทล ที่สามารถเคลื่อนที่รวดเร็วยิงแล้วถอยหนี Shoot and Scoot และยังมีความสามารถในการเจาะทะลุระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่รัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบในยูเครนจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ระบบ Iskander-M ได้ถูกนำมาใช้หลายครั้งในการโจมตีเป้าหมายสำคัญทั้งด้านทหารและโครงสร้างพื้นฐานพลเรือน และกลายเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่รัสเซียใช้ทั้งในสนามรบและบนโต๊ะการเมืองระหว่างประเทศ บทความนี้จะรีวิวและวิเคราะห์ Iskander-M อย่างละเอียดในทุกแง่มุม ตั้งแต่คุณสมบัติทางเทคนิคการพัฒนารูปแบบการใช้งานบทบาทในสงครามรัสเซียยูเครนไปจนถึงการโจมตีครั้งใหญ่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีความยาวกว่า ห้าพัน คำ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนถึงความสำคัญและผลกระทบของอาวุธชนิดนี้ต่อสงครามและโลก ขีดขีดขีด หนึ่ง ภาพรวมและคุณลักษณะทางเทคนิคของ Iskander-M หนึ่ง ประเภทและระบบขับเคลื่อน Iskander-M เป็นขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งแบบขั้นตอนเดียว Single Stage Solid Fuel Ballistic Missile ที่มีความสามารถยิงได้รวดเร็วใช้เวลาเตรียมการเพียงไม่กี่นาทีหลังจากได้รับคำสั่งการยิง แตกต่างจากขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวรุ่นเก่าที่ต้องใช้เวลาบรรจุเชื้อเพลิงยาวนานและเสี่ยงต่อการถูกโจมตีระหว่างเตรียมการ สอง ระยะยิงและความแม่นยำ พิสัยยิงของ Iskander-M โดยทั่วไปอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ภายในแนวรบ ความแม่นยำสูงด้วยค่าความคลาดเคลื่อนวงกลม ซี อี พี ต่ำกว่า สามสิบ เมตร ในบางข้อมูลระบุว่าอาจต่ำถึง ห้าถึงเจ็ด เมตร เมื่อใช้ระบบนำวิถีขั้นสูงผสมผสาน จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส และอุปกรณ์ตรวจจับปลายทางเชิงอิเล็กทรอนิกส์ สาม ความเร็วและการเคลื่อนที่ของหัวรบ ขณะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศปลายทางหัวรบสามารถทำความเร็วได้ถึงแมทห้าถึงเจ็ด ถือว่าเป็นความเร็วเหนือเสียงระดับไฮเปอร์โซนิก อีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางระหว่างการบิน Maneuverable Reentry Vehicle Mark ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศยากที่จะคาดคะเนเส้นทางและดักสกัด สี่ รูปแบบหัวรบที่หลากหลาย หัวรบระเบิดแรงสูง เอช อี Frag หัวรบเจาะเกราะ เจาะบังเกอร์ หัวรบกระจาย Cluster Munition หัวรบนิวเคลียร์ แม้ไม่ได้ประกาศใช้งานจริง แต่รัสเซียมีศักยภาพในการติดตั้ง ห้า รถยิง เทล และระบบสนับสนุน ติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยาง แปดคูณแปด ที่มีความคล่องตัวสูงสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้ สอง ลูกต่อคัน และมีระบบสนับสนุนครบครันทั้งรถบรรทุกกระสุนรถสื่อสารและรถบังคับบัญชา ขีดขีดขีด สอง ประวัติการพัฒนาและความเป็นมา การพัฒนาระบบ Iskander เริ่มขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อแทนที่ระบบขีปนาวุธโทชอกา เอส เอส ยี่สิบเอ็ด สการับ ที่เริ่มล้าสมัยรัสเซียต้องการระบบที่ทันสมัยคล่องตัว และสามารถตอบโต้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของนาโตที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ต้นแบบแรกเริ่มถูกทดสอบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และเข้าสู่การประจำการอย่างเป็นทางการในกองทัพรัสเซียช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันสิบ ภายในไม่กี่ปี Iskander ก็กลายเป็นหนึ่งในไพ่ตายทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียโดยถูกประจำการในกองพลขีปนาวุธยุทธวิธีหลายแห่ง และถูกส่งไปยังเขตชายแดนยุโรปเช่นแคว้นคาลินินกราดเพื่อเป็นการข่มขู่เชิงยุทธศาสตร์ต่อประเทศสมาชิกนาโต ขีดขีดขีด สาม หลักนิยมและการใช้งานทางทหาร รัสเซียวางหลักนิยมการใช้ Iskander ในหลายบทบาท ได้แก่ การโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ระดับปฏิบัติการ Operational Strike ใช้ทำลายศูนย์บัญชาการคลังแสงเส้นทางขนส่งและสนามบินของศัตรูเพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามสูญเสียขีดความสามารถในการรบ การกดดันทางการเมือง Political Pressure การนำ Iskander ไปประจำการในคาลินินกราดทำให้ยุโรปตะวันออกและยุโรปกลางอยู่ภายใต้ระยะยิง สร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์โดยตรงต่อยุโรป การสนับสนุนการรบโดยตรง Tactical Support ใช้โจมตีเป้าหมายแนวหน้า เช่นฐานทัพอากาศและระบบป้องกันภัยทางอากาศ เพื่อเปิดทางให้เครื่องบินหรือขีปนาวุธรุ่นอื่นเข้ามาโจมตีต่อเนื่อง ขีดขีดขีด สี่ การใช้งานในสงครามรัสเซียยูเครน ตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา Iskander-M ถูกใช้งานหลายครั้งในสมรภูมิยูเครน เป้าหมายมักเป็น ศูนย์บัญชาการทหารยูเครน คลังเก็บกระสุนและน้ำมัน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่น เอส สามร้อย และ เอ็น เอ เอส เอ เอ็ม เอส โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน เช่นโรงไฟฟ้าและสถานีส่งกำลังไฟฟ้า การโจมตีด้วย Iskander ทำให้เกิดผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนยูเครน เนื่องจากหลายครั้งขีปนาวุธพุ่งเป้าหมายไปยังโครงสร้างพื้นฐานพลเรือน ขีดขีดขีด ห้า การโจมตีครั้งใหญ่ในปี สองพัน ยี่สิบห้า หนึ่งในเหตุการณ์ล่าสุดที่ Iskander มีบทบาทอย่างโดดเด่นคือ การโจมตีในวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งรัสเซียเปิดฉากการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของสงคราม โดยใช้ทั้งโดรนโจมตีหลายร้อยลำขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธ Iskander เป้าหมาย กรุงเคียฟและเมืองใหญ่อื่นๆของยูเครน ความเสียหาย มีรายงานว่าหนึ่งใน Iskander พุ่งชนอาคารรัฐบาลกลาง Cabinet of Minister เป็นครั้งแรกตั้งแต่สงครามเริ่มต้น แม้ลูกหนึ่งจะไม่ระเบิดแต่ก็สร้างความตื่นตระหนกอย่างมาก ผลกระทบ มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายสิบคน ไฟฟ้าในบางพื้นที่ถูกตัดขาดและสังคมยูเครนเผชิญกับความตื่นกลัวอีกครั้ง เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่ารัสเซียยังคงมีสต็อกและศักยภาพในการผลิต Iskander ต่อเนื่อง และสามารถผสมผสานการโจมตีหลายรูปแบบ Missile Drone Saturation เพื่อเจาะระบบป้องกันทางอากาศของยูเครน ขีดขีดขีด หก ผลกระทบต่อการเมืองและความมั่นคงระหว่างประเทศ การใช้ Iskander ในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานและพลเรือน ทำให้รัสเซียถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเวทีนานาชาติ หลายประเทศมองว่าการกระทำดังกล่าวอาจละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและหลักการความชอบธรรมทางทหาร ในอีกมิติหนึ่งการปรากฏตัวของ Iskander ในสนามรบยังทำให้นาโตและประเทศยุโรปเร่งเพิ่มขีดความสามารถด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่นการติดตั้งปาทริออต ไอริส ที เอ็น เอ เอส เอ เอ็ม เอส และ เอส เอ เอ็ม พี ที เพื่อป้องกันการโจมตีที่อาจขยายวงกว้าง ขีดขีดขีด เจ็ด บทสรุปและการประเมินอนาคต Iskander-M เป็นมากกว่าขีปนาวุธยุทธวิธีธรรมดา มันคือเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่รัสเซียใช้ทั้งในสนามรบเพื่อทำลายขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้าม และบนเวทีการเมืองเพื่อสร้างแรงกดดันต่อยูเครนและชาติตะวันตก ในอนาคตหากสงครามยังดำเนินต่อไป Iskander-M จะยังคงเป็นหนึ่งในอาวุธหลักของรัสเซียที่ถูกนำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มว่าจะถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในด้านความแม่นยำและระบบหลบหลีกการสกัดกั้น อย่างไรก็ตามการใช้งานที่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนและทำให้ประชาชนเสียชีวิตจำนวนมาก จะยิ่งทำให้รัสเซียถูกกดดันหนักขึ้นจากประชาคมโลก และอาจกลายเป็นปัจจัยที่เร่งให้สงครามเข้าสู่จุดที่ซับซ้อนและรุนแรงยิ่งกว่าเดิม อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings